แอลกอฮอล์ปัจจัยกระตุ้นมะเร็งเต้านมในผู้หญิงเพิ่มขึ้น 15% เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์จะไปรบกวนการทำงานของร่างกายในระดับเซลล์และฮอร์โมน หนึ่งในนั้นคือฮอร์โมนเอสโตรเจน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่มีอยู่ในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย เพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งเต้านมเพิ่มมากขึ้น ทำไมแอลกอฮอล์ถึงมีผลต่อโรคมะเร็งเต้านม เพราะระดับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นจากการดื่มแอลกอฮอล์เป็นเพราะสารแอสเทลเดไฮด์ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของลำดับ DNA ผู้หญิงที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ประมาณ 3 drink 1 drink จะเท่ากับเบียร์ 12 ออนซ์ ไวน์ 5 ออนซ์ และวิสกี้เพียวๆ 1.5 ออนซ์ทำให้โอกาสเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเต้านมเพิ่มสูงขึ้นถึง 15% เมื่อเทียบเท่ากับผู้หญิงที่ไม่ดื่ม และการดื่มในปริมาณที่มากขึ้นทุกๆ 10 กรัม จะทำให้เปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งเต้านมเพิ่มขึ้น 7% นอกจากการดื่มแอลกอฮอล์ยังมีผลการศึกษาวิจัยหลายๆ ชิ้นพบว่าโรคอ้วนหรือผู้หญิงที่มีไขมันสูงก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งเต้านมด้วยเหมือนกัน โดยนักวิจัยเคยกล่าวไว้ว่าการลดปริมาณแคลอรี่ให้ลดลงหรือน้อยกว่า 20-30% ต่อวัน อาจช่วยปกป้องสาวๆจากโรคมะเร็งเต้านมได้ค่ะ ด้วยสภาพสังคมและสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันที่เต็มไปด้วยสารพิษและมลภาวะทำให้มีผู้ป่วยเป็นโรคมะเร็งเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นในทุกๆปี เราจึงควรหมั่นดูแลรักษาสุขภาพอยู่เสมอค่ะ เข้าใจโรคป้องกันได้ ในทางการแพทย์จีนมีแนวทางในการดูแลรักษาสุขภาพให้ห่างไกลโรคมะเร็ง เอินเวย์ได้เลือกใช้ตำรับยาสมุนไพรจีนเพื่อปรับสมดุลร่างกาย ปรับปริมาณและคุณภาพของเม็ดเลือดขาว ปรับปรุงการทำงานของลิมโฟไซต์กระตุ้นการทำงานของการกำจัดเซลล์ผิดปกติ เพราะการมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดี ร่างกายสมดุลแข็งแรง จึงจะสามารถต้านทานการรุกรานของโรคร้ายได้ดีค่ะ ใส่ใจดูแลตนเอง ห่างไกลโรคมะเร็ง นวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399